นี่คือ eSpring เทคโนโลยีการกรองน้ำภายในครัวเรือนชั้นนำระดับโลก เทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ซึ่งได้รับสิทธิบัตรรับรองของ eSpring มีประสิทธิภาพในการกำจัดสิ่งปนเปื้อนในน้ำมากถึง 160 ชนิด รวมถึงฝุ่นละอองขนาดเล็ก เช่น แร่ใยหิน ตะกอน คราบสกปรก และสะเก็ดต่างๆ ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้น้ำขุ่น ลองมาดูภายในเครื่องกรองน้ำ eSpring เพื่อดูเทคโนโลยีไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์ในการกำจัดสิ่งปนเปื้อนต่างๆ ในน้ำ เราจะสาธิตโดยใช้เครื่องทดสอบแบบใส เราจะใช้น้ำที่ผสมกับฝุ่นผงที่ออกแบบสำหรับการทดลองเป็นตัวแทนของสิ่งปนเปื้อนในน้ำ เราจะเติมน้ำที่มีการปนเปื้อนลงในบีเกอร์ใบหนึ่ง และเทน้ำส่วนที่เหลือเข้าไปในเครื่อง eSpring แบบใส บีเกอร์นี้จะใช้เป็นมาตรฐานก่อนการทดสอบ เพื่อให้สามารถเปรียบเทียบผลการทดลองได้ ไส้กรองคาร์บอนกัมมันต์อัดแท่ง ซึ่งได้รับสิทธิบัตรรับรองของ eSpring จะกำจัดสิ่งปนเปื้อนที่มีขนาดเล็กถึง 0.2 ไมครอน โดยยังคงรักษาแร่ธาตุที่มีประโยชน์อย่างแคลเซียม แมกนีเซียม และฟลูออไรด์ไว้ได้ ผลที่ได้คือ น้ำดื่มที่ใสสะอาด ปลอดภัยเพื่อทุกๆวันของคุณและครอบครัว เครื่องกรองน้ำ eSpring คือความล้ำสมัยของเทคโนโลยีเพื่อน้ำสะอาด ปลอดภัย และรสชาติที่ดีขึ้นเพียงปลายนิ้วสัมผัส eSpring จาก Amway